สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Destiny Go กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้เพื่อนๆดู แล้วก็จะไม่ได้มาเปิดกาชาให้เพื่อนดูเหมือนกันนะครับผม คือคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากความสงสัยของตัวของผมเองนะครับผมคือ ทุกๆครั้งที่ผมเปิดกาชาใช่ไหมผมก็สงสัยว่า เฮ้ยมันเปิดกาชาแล้วแปลกๆมันเหมือนล็อก rate เลยอะคือในความคิดผมเป็นอย่างนี้นะมันเหมือนล็อก rate มันเหมือนจงใจให้เราเปิดเพิ่มถึงจะได้ตัวละครเพิ่ม เพื่อนๆเคยมีความคิดอย่างนี้ไหมคือแบบมันล็อก rate เปล่าวะอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมน่ะ ก็นั่งครุ่นคิดนั่งสงสัยแบบ สรุปแล้วล็อกหรือไม่ล็อกวะผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมานะครับผม คือข้อมูลนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่ามันน่าเชื่อถือไหมงั้น อ่ะเอาง่ายๆคือ มันจะเชื่อถือหรือไม่เรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมจะอธิบายทุกอย่างที่ผมไปหามานะ คือข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ย มันบอกว่าถ้าจะเอาตัวละครหน้าตู้เนี่ยต้องเปิดอย่างต่ำนะครับผม 20-60 โล ถึงจะได้ตัวละครหน้าตู้มาอย่างน้อย1ตัวนะครับผมนั่นก็คือไม่มีดาวก็คือได้มาแบบเพียวๆนะครับผมคือ0ดาวนั่นเองนะครับประมาณ 20-60 โล อ่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมทุกตู้ถ้าเปิด 80 รอบจะได้การันตี 1 ตัว ดังนั้นนะครับผม ช่วงกาชา multi ที่ 60-80 เนี่ยคุณจะไม่ได้ SSR เลยสักตัวนะครับผมหรือถ้าคุณได้ SSR มันก็จะไม่ใช่ตัวละครหน้าตู้แน่นอนนะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่ผมหามานะ อ่ะถ้าสมมติเพื่อนๆยังไม่เชื่อแล้วก็ based on อะไร แน่นอน based on คลิปที่ผมทำนี่แหละผมทำคลิปฮอนดะไว้ใช่ไหม200 โลเนี่ยฮอนดะ จำได้ไหมครับเพื่อนๆ ประมาณ60 โลแรกเนี่ยผมได้ฮอนดะ1ตัว แล้วต่อจากนั้นผมเปิดอีก20 multi เพื่อให้การันตีเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยนะ SSR แม่งก็ไม่ออกเลยนะ คือแบบได้แต่ม่วงม่วงม่วงจนไปถึงการันตีฮอนด้าจนได้มา1ดาวอ่ะอันเนี้ยคือข้อเท็จจริงนะครับผมที่ว่า80แบบเปิดกาชา80 roll ได้การันตี1ดาวแน่นอนคือได้จากตัว ได้จากตู้แบบสุ่มเพียวๆ1ตัวแล้วก็จากการันตีอีก1ตัวนะครับผม อ่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนะซึ่งมันใช่จริงๆด้วย และมาฟังผมกันต่อดีกว่านะครับผมอ่ะ ทีนี้หลังจาก80ไปถึง200เนี่ย คือมันจะมีโอกาสได้2ดาวนะครับซึ่งผมก็2ดาวแล้วใช่ไหมฮอนด้าแน่นอนนะครับผมฮอนด้าผม2ดาวแล้วแล้วก็ยังได้ การันตีจากการเปิด 200 รอบได้เศษอีก100เศษนะครับผมอ่ะ
絞りたての牛乳を飲んでごらん。すぐに栄養補給できるわよ。
นะ ซึ่งทีนี้ผมก็เปิดได้ฮอนด้าประมาณโลที่เท่าไหร่วะ แล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าผมก็จะไม่ได้เหมือนกันนะว่าโลที่เท่าไหร่ แต่คือที่ข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ยมันบอกว่าจะได้ฮอนด้า2ดาวตอนที่โล170โลถึง190โลจะได้2ดาวแน่ๆ1ตัวนะครับผมก็คือ170ถึง190โลการันตีฮอนด้า2ดาวอ่ะ แล้วทีนี้ พอผมก็นั่งดูก็แบบ มันก็ใกล้เคียงนะมันก็เหมือนล็อกจริงๆนะก็คือผมก็ได้ของ2ดาวมาจริงๆอ่ะแล้วก็ได้แถมจากกิจกรรมอีกมา100เศษ มันก็เป็นข้อมูลที่ดูน่าเชื่อถือนะครับผมจากการที่ผมเปิดมา และผมก็ไปดูอีกถ้าสมมุติเปิดกาชา250โลถึง300โลเนี่ยจะได้ฮอนด้าการันตีแน่ๆ3ดาวก็คือถ้าผมเปิดอีก5 multi มีโอกาสออกฮอนด้าให้ผมถึง3ดาวเลยนะครับผมก็คือผมต้องการฮอนด้าอีก2ตัวซึ่ง50 multi ต่อไปเนี่ยมีโอกาสได้ฮอนด้าที่2ตัวแน่ๆก็คือมันอาจจะล็อก rate หรือไม่ล็อก rate ก็ได้นะครับผม อ่ะ แล้วต่อไป400โลถึง420โลการันตี4ดาวตัวหน้าตู้แน่นอนนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมมาซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็ยังไม่ได้เคยเปิดผมก็ยังไม่เคยดูคลิปของคนอื่นด้วยว่าเขาเปิดเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเพื่อทำ6ดาวนะครับผม แต่ข้อมูลนี้มันก็น่าเชื่อถือนะตั้งแต่0ดาวถึง2ดาวเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับผมที่ผมจำนวนที่ผมเปิดไปเลยนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างเอียนสีใช่คลิปที่แล้วผมพูดชื่อเธอผิดนะครับผมพูดชื่อเธอว่าเอียนสีใช่ไหมแต่ ตอนนั้นผมตาลายนะครับผมก็นึกว่าเอียนสือนะแต่เป็นเอียนสีนะครับผมอ่ะ ผมเปิดไป80โลใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ เปิดปุ๊บได้จากตู้1ตัวการันตีอีก1ตัวก็คือ1ดาว80โลเป๊ะ1ดาวเป๊ะไม่มีอะไรขาดไม่เกินนะครับผมอ่ะ ก็ใช่มันคือข้อเท็จจริงที่ว่าเปิด80โลได้การันตีแน่ๆ1ดาวนะครับผม อ่ะแล้วข้อมูลต่อไปนะครับผม480โลถึง540โลการันตีแน่ๆ5ดาวหน้าตู้นะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น600โลถึง650เนี่ยก็คือการันตีแน่ๆ6ดาวซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะปั้น6ดาวในเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเสียเพชรอย่างต่ำ120,000กว่าเพชร นี่คือจำนวนอย่างต่ำนะ120,000กว่าเพชรที่ต้องเสียไปเพื่อปั้น6ดาวเว้ย และคิดดูตัวละครตัวหนึ่งใช้120,000เพชรเลยเหรอและเพชรมันราคาเท่าไหร่ล่ะเพชรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่า เติมไป 3,000 ได้เพชรมา 6,400 เพชร 120,000 เพชรเติมแพ็คใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ เรามานั่งคำนวณดีกว่า10แพ็ค 30,000 6ดาวเกมนี้ใช้เงินทั้งหมด 60,000 บาทในการทำ ฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม 60,000 บาทในการปั้น6ดาว1ตัว เชี่ย แม่งเยอะมาก คือแบบ คนที่แม่งปั้น6ดาวได้นี่คือแบบมึงเติมไปเท่าไหร่วะ แต่แน่นอนนะครับเขาไม่ได้เติมแพ็คพวกนี้คือเขาไปเติมพวกโปรโมชั่นก็คือแพ็คอะไรอย่างเงี้ยแพ็คตั๋วเนี่ยคือเติมแพ็คตั๋วมันคุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับผม คือ60ตั๋วเนี่ยก็คือ 18,000 เพชรบวกอีก 6,400 ก็คือ 24,000 เพชร ซึ่งคุ้มกว่าแน่ๆคุ้มกว่าแพ็คใหญ่แน่ๆคือราคาเท่ากันก็คืออาจจะลดประมาณลดราคาลงมาได้หน่อย อ่ะถ้าเราสมมุติเรามาเติมแพ็คพวกนี้ให้หมดอ่ะจะได้เท่าไหร่อ่ะเรามานั่งคำนวณกันดีกว่า จำกัดการซื้อ10ครั้ง10ครั้งเลยเหรอก็คือ600 scroll ใช่ อ่ะถ้าสมมุติมีโปรโมชั่นอันนี้อยู่ เติมแค่ 30,000 บาทเว้ยท่านผู้ชม 30,000 บาทการันตีแน่ๆ6ดาวนะครับผมก็คือเติมแพ็คใหญ่นี้3ไม่ใช่3แพ็คเติมแพ็คใหญ่นี้10แพ็คการันตี6ดาวเลยนะครับผม แล้วยังมีเพชรแถมอีก 64,000 และเพชรเนี่ยสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ไปเปิดตู้อื่นได้ด้วยและเราก็ใช้แค่ scroll เพชรไม่เสียด้วยเราได้เพชรฟรีอีก คือบอกเลยนะว่าแพ็คนี้คุ้มมากๆเลยนะครับผม อ่ะแพ็คนี้แพ็คเล็กลงมาเป็น50 scroll แต่ไม่มีเพชรใช่ไหม ลดราคามา 1,400 อ่ะ 1,400 เพชรหายไปทั้งหมด 6,400 ใช่ไหม ถามว่าคุ้มกว่าแพ็คเพชรไหมคุ้มกว่าแน่นอนคุ้มกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยเติมอันนี้ 1,600 scroll ทั้งหมดก็คือ50 scroll แปลงเป็นเพชรก็คือ 15,000 เพชร เนี่ยก็คุ้มกว่าแพ็คเพชรแล้วใช่ไหมล่ะก็คือถ้าจะเติมอ่ะเติมแพ็ค scroll ดีกว่านะครับผมถึงจะคุ้มสุดๆนะ เนี่ย ขั้นต่ำสุดเลยคือต้องเติมอย่างน้อย 30,000 บาทในการเปิดตัวละครให้ได้6ดาวนะครับผม แต่ก็ไม่แปลกใจอ่ะ top เซิร์ฟอ่ะคือดู top เซิร์ฟดิ คือมันโหดมากๆอ่ะคือทำไปได้ยังไงวะ และแม่งก็ตามดูดิโอ้โหแต่ละตัว เนี่ยคนนี้อันดับ2ฮอนด้า6ดาวแน่นอนเขาเติมอย่างมากเติมเฮี้ยๆเลยเติมอย่างโหดมากเติมโหดมากๆเลยนะครับผม แล้วดูโอดา3ดาวเมอร์ลิน3ดาวบ้ามากอ่ะ คือแม่งดาวเยอะเฮี้ยๆแล้วดูคนนี้อันดับ3ฮานิบาล6ดาวฮัวเตาไอ6ดาว โรบินฮูด6ดาวออกตาเวียน4ดาวดาวินชี2ดาวแล้วดูเลเวลเขา max ด้วยนะ ใช่เลเวล max ซึ่งแม่งใช้ของเยอะเหี้ยๆทั้งน้ำเขียวและก็หินวิวัฒนาการอ่ะหินเหลืองเนี่ยใช้เยอะมากๆและเขาแม่งปะเติมเท่าไหร่ลองคิดสภาพดู
サポートは任せてちょうだい。部隊を指揮する能力は言うまでもなく
top เซิร์ฟมันเติมไปเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม เกินแสนแน่ๆที่จะทำอย่างนั้นได้อ่ะ แล้วผมก็อยากโอ้โหคือแบบ เกมเนี่ย PVP แม่งโหดจริงเว้ยถ้าไม่เติมคืออยู่ไม่ได้เว้ย อย่างน้อยนะสายฟรีนะผม ขั้นต่ำเลยนะสายฟรีอ่ะ ให้อยู่ top ประมาณถ้าเล่นสายฟรีแบบฟรีล้วนๆเลยนะอันดับของคุณน่ะน่าจะอยู่ประมาณ500ถึง 1,000 อันนี้คืออันดับขั้นต่ำที่ผมให้แล้วนะสายฟรี แบบปั้นสุดๆแล้วนะคือ500ถึง 1,000 นะครับผม อ่ะ แล้วสรุปแล้วเกมนี้เนี่ยมันล็อกหรือไม่ล็อกผมคิดว่ามันล็อกแน่ๆคือมันล็อก rate กาชานะครับผม ไม่ผิดแต่อย่างใดเลยคือมันล็อกแน่ๆนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ถ้ามึงมาถามอีกว่ามันล็อก rate กาชาแล้วมันดีไหมอ่ะ คำถามนี้ผมตอบได้เลยนะครับว่ามันล็อกกาชาแล้วมันดีไหมล็อก rate เนี่ย ส่วนตัวผมบอกเลยได้เลยนะครับว่ามันดีมากการล็อก rate กาชา คือถ้ามึงมาถามอีกว่าล็อก rate กาชามันดีตรงไหนอ่ะมันก็เหมือนกับแบบเราต้องเสียเงินเพิ่มเพื่อเปิดกาชาให้ได้ตัวละครมันมาใช่ไหมล่ะเพราะมันล็อก rate ฟังผมนะครับท่านผู้ชม มันมีเกมหนึ่งเกมเว้ยที่ผมไม่คิดจะเล่นในชีวิตนี้เลยเว้ยและเป็นเกมเกมเดียวและเป็นเกมกาชาด้วยที่ผมไม่คิดจะเล่นเลย นั่นคือเกม Fate Grand Order เว้ยท่านผู้ชม Fate Grand Order เป็นเกมหนึ่งเกมที่แม่งไม่มีการล็อก rate กาชาไม่มีการันตีไม่มีเชี่ยอะไรเลยและเอาโอกาสออกตัวละครหน้าตู้ 1% ฟังไม่ผิดครับ เอ้ยไม่ใช่ 1% ดิทุกตัวละครอะโอกาสออก 1% ตัวละครหายากสุดคือ 1% นั่นคือ5ดาว คิดดูไม่มีล็อก rate กาชาไม่มีการันตีไม่มีเหี้ยอะไรเลยนั่นคือ Fate Grand Order เว้ย แล้วเพื่อนๆลองคิดสภาพดูยังมีทุกวันนี้เว้ยยังมีคนเล่น Fate อยู่เพราะว่าเกมมันดีใช่ไหมล่ะแต่เขาอะก็ต้องนั่งดองเพชรทั้งวี่ทั้งวันห้ามเปิดหักห้ามใจตัวเองและไปเปิดตัวละครที่เขาอยากได้จริงๆเขาถึงจะได้และคิดดู เกมที่มันไม่มีล็อก rate กาชามันต้องใช้เพชรเยอะขนาดไหนอ่ะบางคนเสียเป็นแสนน่ะแม่งยังไม่ได้ตัวละครที่เขาต้องการเลยนะเว้ย เนี่ยระหว่างเกมล็อก rate กาชากับเกมไม่ล็อก rate กาชา เกมไหนมันดีกว่ากันผมคิดว่าเกมที่มันล็อก rate กาชามันดีเว้ยคือเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะไปซะทีเดียวไม่เหมือน Fate Grand Order มันเหี้ยมากผมไม่คิดจะเล่นด้วยเพราะว่าแม่งไม่ล็อกเหี้ยอะไรเลยโอกาสหลุดก็มี ตัวละครหน้าตู้ก็แบบอยากได้ก็ไม่ได้ผมเลยไม่เล่นไง เนี่ย ดังนั้นนะครับผมเกมนี้มันไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะที่มันล็อก rate ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็แบบจัดอยู่ในไม่ปานกลางอ่ะเป็นเกมที่ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับผม โอ้โหคลิปนี้แบบพูดรัวๆโอ้โหคอแห้งมากแป๊บนึงนะครับดูน้ำก่อน โอ้ โอเคนะครับผม ก็ ข้อสรุปนะครับผมเปิดอย่างน้อย600ถึง650โลที่จะทำ6ดาวนะครับผม และขั้นต่ำสุดในการเอาตัวละครหน้าตู้ก็คือ20ถึง60โลนะครับคือถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวละครตัวไหนนะครับเตรียมเพชรอย่างน้อย 6,000 ถึง 18,000 เพชรถึงจะได้ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการนะครับผมเนี่ยคือ0ดาวนะเอาแค่0ดาวไม่ต้อง1ดาวก็ได้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับโอ้โห ความสงสัยล้วนๆเลยคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยสงสัยว่าล็อก rate จริงไหมแต่ก็ล็อกจริงๆแล้วแหละ เกมนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะคือมันแบบมันไม่ได้ต้องการเงินของเราเยอะอะ ลองคิดสภาพเกมนี้แม่งไม่ได้ล็อก rate กาชาดูนะเว้ย ลองคิดสภาพนะ มันจะเสียสักเท่าไหร่วะเสียกี่แสนวะทำ6ดาวอะถ้ามันไม่ล็อก rate กาชา แต่เกมนี้เว้ยมันมีสิ่งหนึ่งเว้ยและเป็นสิ่งเดียวที่มันไม่ได้ล็อกเว้ยรู้ไหมครับมันคืออะไรมันมีแค่สิ่งเดียวที่มันไม่สามารถล็อกได้ เกมนี้มันสามารถล็อก rate กาชาได้สามารถกำหนดได้ว่าเพื่อนๆต้องเปิดกี่ roll ถึงจะทำ6ดาวได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้ล็อก นั่นคือ ดวงของเพื่อนๆเว้ยคือเพื่อนๆอ่ะก็ยังมีโอกาสได้6ดาวก่อน600 roll ถึง650 roll เว้ยคือถ้าเพื่อนๆดวงดีแบบดวงดีจัดๆเลยอ่ะ การล็อก rate กาชาของมันอ่ะก็ไม่มีผลเว้ยเพราะเพื่อนๆมีโอกาสได้6ดาวก่อน600 roll แน่ๆเว้ย เนี่ย ขอแค่เพื่อนๆมีดวงเพื่อนๆก็สามารถได้ตัวละครที่เพื่อนๆอยากได้เว้ย นี่คือข้อเท็จจริงอย่างแท้จริงเลยที่ผม สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเพราะผมผ่านประสบการณ์การเล่นเกมกาชามาเยอะมาก แล้วผมเชื่อเลยว่าทุกๆเกมที่ผมเล่นเนี่ยใช้ดวงล้วนๆในการเปิดกาชาหาตัวละครนะครับผม และไม่มีเกมไหนเลยที่ผมเปิดแล้วเกลือแต่ มันก็มีด้วยว่ะมันก็เกลือนะเว้ย มันก็เกลือมันเกลือแต่มันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นมันก็ยังใช้งานได้ตัวละครที่ผมเปิดได้ แต่แบบ มันก็เกลือแหละเกลือก็คือเกลือพูดอะไรไม่ได้วะไอ้เหี้ยพูดแล้วท้อ แบบจะหลอกตัวเองก็ไม่ได้หรอวะ แต่อยากจำไว้นะครับเพื่อนๆ ต่อให้เกมมันจะล็อกเรทกาชาแค่ไหน แต่มันก็ไม่สามารถล็อกดวงของเพื่อนๆได้นะครับผมจำให้ขึ้นใจไว้เลยนะครับ มันไม่สามารถล็อกดวงของเพื่อนๆได้ ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดแล้วก็เปิดเลยนะครับผม เพราะมันไม่สามารถล็อกดวงของเพื่อนๆได้ แต่ก็ตอนเปิดก็ทำใจไว้หน่อยนะ เพราะว่าการมั่นใจตัวเองมากเกินไปอาจจะทำให้ตัวเองผิดหวังได้นะครับผม โอเคนะครับ งั้นคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ